เกมเริ่มแล้วนะครับ คุณเอเปิดทรงเบี้ยนั้นเป็นด้านคล้ายๆมาซ้ายเลยนะฮะแต่เขาก็ยังมีตัวเลือกอยู่นะครับเล่นเม็ดซ้ายก็ได้นะฮะ ส่วนคุณนิยมนั้นเดินเกมน่าจะเป็นม้าเทียม เบี้ยคู่กลางนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยนิยมมากนะฮะ
นี่นะคะวิ่งเปรี้ยวนะคะด้วยเดี๋ยวเราจะ นะคะ เดี๋ยวต้องเชียร์ตรงนิดนึง
ตอนนี้ opening กันจบเกมแล้วนะครับคุณนิยมทิมเบี้ยริมขึ้นไปบังคับให้คุณเอแทงสูงขึ้นมานะครับแล้วคุณนิยมก็แทงสูงขึ้นไปด้านนี้เนี่ยผมมองว่าไม่น่าแทงนะครับเพราะว่าหน้าเบี้ยจะไม่สวยถ้าคุณเอเอาเบี้ยตัวงองู4กินเข้ามาเนี่ยจะเกิดแท่นนะครับที่ งองู4แต่เราก็ต้องมาดูว่าคุณเอจะเดินอะไรนะคุณเอกินก่อนครับเนี่ยลื้อเลยครับ
แผนก่อนมาเช็คเสียงกันอีกสักครั้ง
คุณนิยมใช้ม้ากินนะครับเท่ากับว่าเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในกินอีกครับนี่ก็ไม่ได้เสียเปรียบมากนะฮะ กินเข้าไปอีกการที่กินก่อนเนี่ยมันมีข้อเสียนะครับข้อเสียคือทำให้ตัวหมากคู่ต่อสู้นั้นขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะครับสวัสดีพี่ช้างวังปูด้วยนะฮะพอกินแล้วขึ้นมาสูงเรื่อยๆเนี่ยเราไม่มีจังหวะที่ทำเกมต่อเนื่องก็อาจจะตกเป็นรองก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นฝ่ายไปกินก่อนนะครับเป็นตาของคุณเอนะครับ ต่อเม็ด คุณเอตัดสินใจเดินโคนนะครับไปไล่ม้าจังหวะนี้ พี่นิยมต้องโดดม้ากลับมานะ ตาเดินก่อนเป็นของคุณเอนะครับลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ตาอาปาเช่นะครับสนับสนุนโดยคุณสาวโรจน์ดาราลานะครับซุ้มหมากรุกไทยสันปนีซุ้มหมากรุกไทยบุรพาพยัคฆ์และซุ้มหมากรุกไทยเทพบุตรนะครับผมถ้าจะให้ผมคิดในเรื่องของความเป็นต่อเป็นรองนะผมมองว่าตอนนี้มันยังสูสีกันอยู่นะครับเรามาดูกันเรื่อง เบี้ยก่อนถ้าเรื่องเบี้ยคุณเอได้เปรียบตรงกลางครับ center ตรงเบี้ยชอชิงกับจอจาน3นะครับคู่นั้นนะทีนี้เบี้ยของคุณนิยมตรงชอชิง5ไม่มีมันทำให้ตรงจอจาน5เบี้ยคุณนิยมไม่มีก็เลยทำให้ตำแหน่งที่ชอชิง4มันเกิดเป็นแท่นของคุณเอเอาตัวใหญ่ขึ้นไปเล่นได้เช่นม้าเช่นโคนแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นน่ะคุณเอต้องกำจัดเม็ดออกไปก่อนคุณนิยมเลือกที่จะต่อโคนเข้าไปเลย ยั่วให้กินถ้ากินก็จะฉุดตัวคุณนิยมขึ้นอีกคุณเอเอาเรือออกมาใช้นะครับเรือตัว กอไก่ คุณนิยมก็เอาออกมาใช้เช่นกันนะฮะ ในลักษณะโครงสร้างแบบนี้ผมมองว่าขุนของสีแดงนิ่งกว่านะครับ อยู่ในที่ปลอดภัย คุณเอ๋ทิ่มเบี้ยไล่ปิดแท่นของตัวเองครับแต้มนี้ผมว่าไม่ดีครับการไล่เม็ดตัวนี้ มันปิดตำแหน่งแท่นของตัวเองทำให้ตัวใหญ่ขึ้นไปเล่นยากครับ ถ้าเรามองในเรื่องของระบบตัวใหญ่นะแต่ถ้ามองในเรื่องระบบเบี้ย ก็จะเป็นการยึดพื้นที่ไปทีละนิด คุณเอ๋เดินมาตานี้น่าจะมีจุดประสงค์ที่จะแทงเบี้ยนะครับเบี้ยตัวชอชิง3จะลุยครับกรณีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเบี้ยรุมนะครับเบี้ยรุมเบี้ยรุมหมายถึงอะไรมีเบี้ยเยอะกว่ายกตัวอย่างผู้ชมดู ทางด้านขวามือของคุณเอก็คือเบี้ยตัวจอจานตัวชอชิงตัวชอช้างตัวยอหญิงของคุณเอมันมี4ตัวเห็นไหมครับ ถ้าเป็นโซนของ ขุนของคุณนิยมนะครับที่คลองชอชิงจอจานยอหญิงชอช้างนี่แทงแล้วครับ อย่างตอนนี้ทีเดินตกเป็นของคุณเอครับได้เลือกเดินและกระทำก่อน หน้าบ้านของคุณนิยมก็จะบางไป อันไหนที่ไม่กล้า confirm ก็จะบอกนะครับ บังคับครับกินครับ พอกินเสร็จตาตก ตาสุดท้ายเป็นของคุณเออยู่นะครับคุณเอได้เลือกโจมตีอยู่ณช่วงนี้ครับคุณนิยมต้องคอยแก้คุณนิยมเปิดม้าออกไปเพื่อให้เรือผูกโคนครับป้องกันการโดนกินแต้มนี้ <coughs> รัดด้วยตำแหน่งหมากคุณเอ๋นะ เนี่ยถ้าเป็นผมผมจะแทงเบี้ยกินตัวจะได้กินเม็ดกินโคนนะครับคุณเอ๋เลือกที่ชิงจังหวะซ้อนเรือก่อน โดดไปครับเพื่อจับเบี้ยตัวชอชิง4ของคุณ คุณเอ๋เลือกที่จะเดินเรือมาซ้อนแล้วครับปล่อยให้กินเบี้ยเลยเพราะว่าถ้าเกิดกินไปเนี่ยสีขาวเอาเรือมากดจะเสียม้าฟรีนะครับมันมีแต้มหลอกแต้มซ้อนอยู่หลายท่อนนะครับ คุณนิยมเลือกที่จะถอยโคนเพื่อลดโหลดนะครับ คุณเอ๋ตัดสินใจอ่ะแลกก็แลกเดินเรือมา ที่ตำแหน่งนี้นะครับ มีจุดหมายจะลื้อหน้าบ้านแล้วนะครับเจตนาชัดเจนครับจะแทงเบี้ยฮะ
มีทั้งหมด10 ทีมเดี๋ยวจะ
คุณนิยมถอยมาโหถอยแต้มนี้สวยครับบล็อกอยู่เลยฮะมาดูว่าคุณเอ๋จะเจาะยังไงฮะ ทำท่าจะเอาม้าไปกระโดดรุกที่ชอชิง ถ้าคุณนิยมเดี๋ยวผมดูแต้มก่อนนะขออ่านละเอียดก่อนนะครับคุณเอ๋จะกระโดดมาไปลุกที่ชอชิง5ถ้าคุณเอ๋เนี่ยตัวนี้แหละเอาไปนะครับนั่นแหละไปยืนตรงนั้นแหละครับถึงจะดี ปล่อยให้คุณเอ๋ลุกมาเลยฮะไม่มีอะไรหรอก คุณเอ๋กินครับ เอาละเริ่มมันแล้วฮะตำแหน่งหมากผมว่าสูสีนะตอนนี้สูสีเพียงแค่ตำแหน่งโคนของคุณนิยมกับเรือเนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ <laughs> ร้ายจริงๆนะฮะไม่อย่างนั้นเบี้ยจะขาดครับ นี่ครับไปได้ตาเดียวโดยบังคับครับคุณเอ๋ทำท่าจะขยับเรือออกมาที่คลอง ชอชิงกับงองูนะต้องดูว่าคลองไหนดีนะครับถ้าไปที่คลองงองูดูเหมือนว่าคุณนิยมจะกันได้ดีที่สุดก็คือคลองชอชิง กินก่อนไหมเอาม้ากินได้ไหม ม้ากินได้แต่ไม่กินครับถ้าจะเซฟเนี่ยก็คือเอาเรือไปผูกมันยังไม่เป็นต่อเป็นรองถึงแพ้แต่ว่าพี่นิยมเป็นรอง ถ้าถามว่าเป็นรองไหมเป็นรองคุณเอ๋ตัดสินใจเอาโคนกินเม็ดแต้มนี้เพื่อให้เบี้ยของคุณนิยมนั้นซ้อนครับพอซ้อนแล้วมันจะเกิดแท่นเห็นไหมครับ พอเกิดแท่นเสร็จคุณเอ๋ก็จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เกมนั้นของตัวเองได้เปรียบนะครับ ทำท่าจะเดินขุนไปเหยียบแท่นเหรอ กรณีเนี้ยถ้าตามกติกานะครับจับไปแล้วเนี่ยเห็นชัดเจนว่าจับแล้วต้องเดินครับ มันไปต่อเป็นรองกันนิดๆเท่านั้นครับไม่เยอะครับ คุณนิยมตัดสินใจโดดม้าไปกินเบี้ย คุณนิยมก็เหมือนกันนะครับถ้าเดินรับได้ถูกทุกตาก็จะเสมอกันไปนะฮะการชนะนั้นชนะขาวนั้นน่าจะยากอยู่คุณเอ๋เดินเรือหลบแล้วก็กระโดดม้าไปจับกินเบี้ยนะครับจะไม่แลกเรือนะนี่เขามีความตั้งใจที่จะเอาชนะนะ คุณนิยมทำท่าจะเดินโคนขึ้นมาใช้นะแล้วก็เดินมาครับปล่อยเบี้ยริมไปเลยครับตำแหน่งที่จอจานไว้ดีกว่า ในความคิดของคุณนิยมนะคุณเอ๋ก็โดดกินครับ คุณนิยมเดินโคนขึ้นไปใช้ไม่ให้ม้าสีขาวกลับมาและเป็นการผูกเบี้ยไปในตัว คุณเอ๋เดินม้ามาเพื่อที่จะเปิดทางให้เบี้ยเข็นไปหงาย เสียดายคุณนิยมแทงเบี้ยไป ไม่ให้ม้ากินฟรี คุณเอ๋ไม่กินด้วยครับนี่ครับถ้าจะเล่นเอาชนะต้องเล่นแบบคุณเอ๋ พยายามไม่แลกตัวมาตอนนี้ม้าคุณเอ๋นั้น อิสระละกลับได้ละ กระโดดกลับมา อ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะอ๋อดีนะเป็นจังหวะรุกนะครับรุกคาดกินเรือเหมือนจะบังคับเดินได้ตาเดียวนะ คุณนิยมเดินเรือผูกโคนหรือจะเดินโดดม้าไปก็ได้แต่ผมมองว่าแทงโคนสวยกว่า ดีครับ ยังไงครับเดินเรือไปผูกนะครับฝืนไม่ได้ฮะ คุณนิยมตอกโคนเข้าใส่เรืออีกนะครับโอ้โหจะเอาโคนไปยืนแท่น ถอยไปที่งองูสามก็จะได้โคนสวยเลยโคนแรงเลยนะเนี่ย ตรงนี้สวยมากนะฮะตัดสินใจได้ดีครับคุณเอไม่มีโคนนะครับมีแต่เม็ดนะ คุณเอกำลังอ่านว่าเข็นเบี้ยไปหงาย เพื่อเอามาสู้โคนเป็นต่อตรงนี้เรือเล่กำลังเข้าไปอีกตัวลุกเข้าไป แต่นี้ต้องไปม้าครับ ถ้าจะบีบต้องเอาม้าไปสู้นะฮะมีตำแหน่งที่จะกระโดดม้าลุกคาดนะครับกินเรือถ้าจับเรือหนีก็ลุกคาดกินเม็ดม้าแต่นี้สวยนะฮะคุณนิยมโอ้โห คุณเอ๋ถอยเม็ดนะครับโอ้โห ลุกไปหนึ่งทีฮะ เอาแล้วฮะรีบเดินไปหน่อยนะจริงๆน่าจะค่อยๆคิดนะครับไม่น่ารีบนะฮะเผื่อมีแต้มแก้แต้มอะไรนะครับรีบเดินไปหน่อยเดินเรือหนีได้ไหมผมว่าจังหวะนี้เดินเรือหนีเดี๋ยวดูก่อนนะมีคุณนิยมต้องช้ากว่านี้นะครับต้องไม่ใจร้อนนะเดินเรือไปจับอะไรดีดูก่อนแต่ถ้าโดดม้ากินเรือจะออกเจ้าแน่นอนเดินเรือหนีไปธรรมดาครับน่าจะดีสุดแล้วเดี๋ยวเอาม้าเอาโคนเนี่ยหมุนเข้าไปบีบพื้นที่ขุนถ้ากินแลกไปตอนนี้ถ้าเราคิดแบบ step by step นะครับมันไม่คุ้มกันนะครับถึงแม้เรือขาวกับเรือแดงเนี่ยเรือสีแดงเนี่ยมีค่ามากกว่าเรือขาวนะด้วยตำแหน่งที่ดีกว่าแต่ถ้าถูกปลดอาวุธออกไปณตอนนี้เนี่ยเผลอๆขาวจะกลับมาชนะด้วยซ้ำด้วยตำแหน่งของม้าที่ดีกว่านะ เดินออกมาดีกว่า คุณเอ๋ก็เดินเรือหลบไม่ให้เข็นเบี้ยไปหงาย คุณนิยมนำท่าจะเดินเรือไปจับกินเบี้ยแต่กินไม่ได้นะเหมือนคุณนิยมเห็นครับว่าถ้าเกิดกินไปมันจะมีจังหวะที่กระโดดม้าลูกคาดกินเรือนะครับเมื่อกี้ชี้ไปหนึ่งทีฮะเล่นจริงอย่าทำนะครับอย่าไปชี้ในกระดานนี้นะครับนอกจาก จะผิดมารยาทของการเล่นหมากรุกแล้วก็ยังทำให้ตัวเองนั้นเป็นรองในเรื่องของเราไปชี้แต้มให้คู่ต่อสู้เห็นนะครับคู่ต่อสู้อาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับทีนี้พอเราชี้ปุ๊บเขาเห็นเลยก็ เราผมแนะนำได้ก็แนะนำไปนะ คุณนิยมเดินเรือมากดขุนครับ ถือว่าเดินดีนะพี่นิยมเนี่ยเดินดีขึ้นเยอะนะคุณเอ๋เดินขุนขึ้นมาเดินม้าไปลุกดีกว่าไหมมาไม่ลุกครับแต่ปิดรูปูฮะเดินม้าปิดตาเดินของเรือสีขาวก็ดีครับก็ดีแต้มนี้ดีคุณเอ๋ต้องแก้ไขนะเม็ดขาดอยู่โอเคนี่ครับดูจังหวะควงม้าของคุณนิยมโอ้โหไม่ทราบรายการอะไรครับรายการโขกสถานกรุงครับเป็นรุ่นวินมอเตอร์ไซค์นะ แต่ถ้าเห็นดีๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันมีแต้มที่จะขังเรือด้วยนะ มันมีรูออกอยู่มันไม่จนเนี่ย ทำไรคุณนิยม เดินมาไหม โอ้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  เดี๋ยวดูก่อนนะครับ คุณนิยมเดินมานะถูกต้อง แข่งที่ไหนครับก็แข่งกันที่เสาชิงช้านะ ผู้ชมอยากเห็นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมใส่ภาพบรรยากาศให้ดูด้วยนะ แสดงว่า สนใจ สถานที่นะครับถ้าสนใจเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับขอบคุณที่พิมพ์แนะนำนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปลาปิก้าอ่ะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะไม่ใช่สปอนเซอร์เราด้วยไปโฆษณาให้เขาอีกนะ <laughs> ผมถ่ายบรรยากาศไว้เยอะเลยไม่รู้เอาไว้ไหน กินนะพี่นิยมกินธรรมดาไม่รู้จะเดินอะไรเก็บกำลังไว้ก่อน เริ่มร้อนเหมือนกันนะฮะโอ้โหม้าตัวนี้มันเก่งจริงๆนะม้าแดงเนี่ย คุณเป็นใครครับเนี่ยคุณนิยมคุณเดินม้าเก่งมากเลยนะผมดูเกมเนี่ยคุณเดินม้าได้ประทับใจผมจริงเนี่ยวินมอไซค์คนใหม่ของเรานะครับนิยมเมืองประชา เป็นพระเอกเลยนะไอ้ม้าตัวนี้เนี่ยมันโดดไปทั่วกระดานเลยนะครับ ที่แชร์ให้นะครับ มันจะมีรูอำนาจของมันเนี่ย8 ตามันจะมีรูนะครับเราเอาเบี้ยหงายอ่ะมาอุดรูตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้ม้าเนี่ยกลายเป็นโคนได้ทันทีเลยนะอำนาจเหมือนโคนก็แทกได้แล้วยิ่งมีเรือประกอบอีกลำหนึ่งโอ้โหแรงนะน่ากลัวครับ แต่ถ้าเป็นผมผมเอาชนะครับแต้มนี้ผมเห็นลู่ทางในการเอาชนะนะเอาเรือลุกแล้วเดินเม็ดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเรือลุกเดินเม็ดเข้าไปแล้วเอามาเอาเม็ดขัดมาลุกหรืออะไรก็ได้แต่แต้มเนี้ยคุณเอ๋เดินเบี้ยก่อนเพื่อป้องกันการรุกจนครับท่านลุกเอาเบี้ยหงายปิดเห็นไหมฮะถ้าคุณนิยมใช้เรือลุกคุณเอ๋จะเอาเบี้ยหงายปิด แล้วจังหวะแล้วกลับมาดูอย่าเพิ่งไปดูตรงนู้นมันยังไม่จนมาดูตรงจังหวะคุณเอ๋ดีกว่าถ้าคุณเอ๋เดินเม็ดเข้ามา2ทีแล้วเดินเรือไปลุกอีก1ทีจนแล้ว ตัดสินใจลุกไปทีเนี่ยไม่เกิดอะไรฮะ หงายไหมหงายครับหงายทีนี้มาดูต่อครับเริ่มมันแล้วครับคุณเอ๋จะแก้ไงฮะคุณเอ๋เดินเม็ดเข้าไปทื่อๆเลยนะฮะคุณนิยมมีจังหวะที่จะเอาเบี้ยกินลุกครับกินลุกหนึ่งทีคุณเอ๋อ่านล่วงหน้าครับว่าไม่จนครับเหลือทางออกหนึ่งตาครับเอาแล้วครับไม่จนแล้วครับทีนี้คนที่ต้องเหนื่อยต้องเป็นคุณนิยมแล้วฮะผู้ชมเห็นแต้มไหมครับเรือลุกเม็ดลุกเรือลุกจนเลยน่ะหมัดชุดครับ โอ้โหแต้มนี้สวยครับคุณเอ๋ฮะเนี่ยครับเขาอ่านไว้ล่วงหน้าครับว่ามันไม่จนครับแต่มาถึงตรงนี้เนี่ยแดงแพ้หมดแล้วนะสีแดงครับแพ้หมดแล้ว จนได้หลายท่ามากเลยนะครับจะเอาเม็ดขัดอับธรรมดาก็ได้หรือจะเอาเรือลุกก็ได้โอ้โหลองไปถอดดูนะผู้ชมตรงนี้คุณเออ่านลึกมากนะครับอ่านถึงว่าตัวเองไม่จนแล้วรีบเดินเม็ดเข้ามาสวยครับโอ้โหแบบนี้แก้ไม่ได้แล้วทำไงฮะ แก้ด้วยการม้ากินเม็ดเหรอ เรือลุก ลุกไปหนึ่งที ถ้าหนีแบบนี้ก็ลุกเข้าไปอีก แล้วทีนี้ก็โดดม้าไปที่งองู8โดดม้าไปงองู8เนี่ยพี่นิยมเดินอีกมือเอานาฬิกาตบอีกมืองี้ผิดกติกานะครับทำไม่ได้นะครับผู้ชมระหว่างรอคุณนิยมเดินนะขอเสริมกติกาตรงนี้นิดนึงนะครับเวลาของคุณนิยมนั้นกำลังจะเหลือน้อยกว่า2นาทีนะครับไม่มีสิทธิ์ขอเสมอนะครับ จะขอเสมอได้ก็ต่อเมื่อเวลาเหลือน้อยกว่า5นาที และไม่น้อยกว่า2นาทีนี่คุณเอ๋กระโดดคุณหลบตานี้จบทุกอย่าง แก้ไม่ได้เขาเป็นมวยรัดปลายเกมดีนะแต่ขาดเรื่องแรงกระแทกนิดนึงไม่ใช่มวยแบบเดินบู๊แบบเป็นมวย ยูยิตสูนะจับหักล็อกอะไรประมาณนี้ เนี่ย เวลาของคุณเอ๋ เหลือ1นาที